ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่แถวบริเวณถนนเพชรเกษมนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ขับรถลงใต้ครับก็แวะพักรถแถวนี้หน่อยนะครับแถวนี้ก็อยู่ตรงบริเวณ มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรีนะครับนี่ครับ ก็แถวนี้ก็ อากาศดีครับ ก็ตามปั๊มน้ำมันก็คนเยอะครับส่วนใหญ่ก็แวะเติมน้ำมันอย่างเดียว แล้วก็จอดรถพักแถวนี้ครับให้ดูบรรยากาศแถวนี้ดูครับ ก็ตอนนี้รถก็ถือว่า ยังคล่องตัวนะครับ ก็ไม่ค่อยหนาแน่นมาก เดี๋ยวให้ดูวิวด้านบนดูครับจะขึ้นไปบนสะพานลอย ครับบริเวณแถวนี้ก็อยู่ในจัง ยังอยู่ที่เพชรบุรีนะครับ บริเวณแถวหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากร รถก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่ายังคล่องตัวครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับด้านบนสะพานลอยก็อากาศดีครับ มาดูวิวด้านบนครับ นี่ครับก็ตอนนี้ก็อยู่ด้านบนสะพานลอยแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เส้นลงใต้นี่ก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับ บริเวณแถวเพชรบุรี แถวหน้าศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรีนะครับ ก็บรรยากาศดีครับแถวนี้ ครับก็เส้นลงใต้นี้ก็ตอนนี้ก็ รถก็ยังไม่ถือว่าหนาแน่นนะครับก็ยังคล่องตัวครับ นะครับ ให้ดูบรรยากาศ ครับก็จะเห็นได้ว่ารถก็ ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับ ก็วิ่งกันด้วยความเร็วสูงครับ นี่ครับ ด้านบนก็อากาศดีครับ นี่ครับให้ดูวิวสวยดีครับ โอเคครับก็ให้ดูบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ